การรักษามะเร็งกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง ปัญญาประดิษฐ์ AI กำลังเป็นอาวุธใหม่ที่ช่วยวินิจฉัยโรคได้เร็วขึ้น และช่วยให้การผ่าตัดมีความแม่นยำมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้แพทย์ที่ไม่ใช้เทคโนโลยีนี้อาจสูญเสียโอกาสในอนาคต แต่ทำไมเราถึงต้องใส่ใจเรื่องนี้ เพราะ AI ไม่ได้มาแทนที่แพทย์ แต่มันช่วยให้แพทย์ทำงานได้ดีขึ้นรวดเร็วขึ้น และแม่นยำขึ้น ซึ่งสิ่งนี้สำคัญอย่างยิ่งสำหรับการรักษาโรคมะเร็งที่ต้องการการตัดสินใจที่รวดเร็วและแม่นยำ และนี่คือสิ่งที่ส่งผลกระทบมากที่สุด AI สามารถวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลเพื่อหาสาเหตุของมะเร็งได้เร็วกว่ามนุษย์หลายทศวรรษ และสามารถช่วยค้นพบยาใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้ AI ยังช่วยในการวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำ โดยสามารถตรวจจับมะเร็งในภาพสแกนได้อย่างละเอียด ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่แพทย์มนุษย์อาจพลาดไปได้ แต่ที่น่าสนใจคือ AI ไม่ได้มาแทนที่แพทย์ แต่มันช่วยให้แพทย์ทำงานได้ดีขึ้น และแพทย์ที่ใช้ AI จะมีโอกาสทำงานได้ดีกว่าแพทย์ที่ไม่ใช้ AI อย่างมาก และนี่คือคำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่า AI จะเปลี่ยนแปลงวงการแพทย์ไปในทางใดบ้าง คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าแพทย์ที่ไม่ใช้ AI อาจสูญเสียโอกาสในอนาคต ในทางการแพทย์การใช้ AI กำลังเป็นที่นิยมขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยมีการนำมาใช้ในการวินิจฉัยโรคมะเร็งต่างๆ เช่น มะเร็งผิวหนัง มะเร็งปอด และมะเร็งต่อมลูกหมาก นอกจากนี้ AI ยังช่วยในการผ่าตัดโดยใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดที่สามารถทำงานได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว แต่ที่น่าสนใจคือการใช้ AI ในการรักษามะเร็งไม่ได้หมายความว่าแพทย์จะหายไปแต่แพทย์ที่ใช้ AI จะมีโอกาสทำงานได้ดีกว่าแพทย์ที่ไม่ใช้ AI อย่างมาก ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ดีขึ้น และมีโอกาสรักษาตัวอย่างมากขึ้น และนี่คือสิ่งที่น่าตื่นเต้น การใช้ AI ในการรักษามะเร็งยังคงพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง และนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าก้าวกระโดดครั้งใหญ่ที่สุดในการรักษามะเร็งยังมาไม่ถึง ซึ่งหมายความว่าเราสามารถคาดหวังได้ว่า AI จะช่วยให้การรักษามะเร็งมีประสิทธิภาพมากขึ้นในอนาคต